ทุกชีวิตต้องการไฟฟ้าเพื่อ
จะได้ไม่กลัว ไม่มี ไม่เห็นมีเลยอะ
ไหนอะหิ่งห้อย
เพื่อจินตนาการของเด็กๆ
เพื่อชีวิต
ภาพสวยๆ ที่ผ่านสายตาคนทั่วไปตามสื่อโทรทัศน์ที่เห็นอยู่นี้
ให้ฝันผมเป็นจริง เพื่อความอิ่มท้อง
สะท้อนให้เห็นถึงด้านภารกิจด้านหนึ่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ. ที่แสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ห่วงใยให้สังคมไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี
จำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าให้เพียงพอเพื่อทุกการพัฒนา และเพื่อชีวิตใหม่ที่เพิ่มขึ้น
กาลครั้งหนึ่งนานมา
และนี่เป็นภารกิจหนึ่งของฝ่ายสื่อสารองค์การกฟผ.ที่มีวิสัยทัศน์ส่งเสริมและเผยแพร่การดำเนินงาน ชื่อเสียง เกียรติคุณ และภาพลักษณ์ของกฟผ.เพื่อให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียมีความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ให้การสนับสนุนต่อพันธกิจของกฟผ.ตลอดไป ด้วยกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ที่เป็นมาตรฐานสากล ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบอันมากมาย ฝ่ายสื่อสารองค์การได้แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น ส่วนกลางฝ่ายและอีก 7 กอง คือ ส่วนกลางฝ่ายสื่อสารองค์การ รับผิดชอบงานงบประมาณ งานด้านบริหารและพัฒนาบุคลากร กิจกรรมคุณภาพ รวมถึงงานบริการยานพาหนะ งานธุรการและของที่ระลึก กองแผนแม่บทและประเมินผลการสื่อสารองค์การ รับผิดชอบจัดทำแผนแม่บทการสื่อสารองค์การของกฟผ.แผนงานประจำปีของฝ่ายสื่อสารองค์การ งานวิจัยสำรวจทัศนคติของสังคมที่มีต่อการดำเนินงานของกฟผ.จัดทำรายการปฏิบัติงานประจำเดือน ประจำไตรมาส รวมทั้งจัดทำการประเมินผลสำเร็จของแผนงาน กองสื่อสารภายนอก รับผิดชอบดำเนินการสื่อสารภายนอกองค์การ ผ่านสื่อต่างๆ ไปยังกลุ่มเป้าหมาย ติดตามวิเคราะห์ข้อมูล บริหารประเด็น สร้างการรับรู้ เข้าใจ เชื่อมั่น และสนับสนุนการดำเนินงานของกฟผ.รวมทั้งรณรงค์ส่งเสริมการสร้างแบรนด์กฟผ.
กองสื่อสารภายใน รับผิดชอบดำเนินการสื่อสารภายในองค์การ ผ่านสื่อต่างๆ สร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และยอมรับสนับสนุนของผู้ปฏิบัติงาน ต่อการดำเนินงานของกฟผ.รวมทั้งสื่อสารและจัดกิจกรรมรณรงค์ เพื่อเสริมสร้างค่านิยม วัฒนธรรมองค์การ เอกลักษณ์ และความสัมพันธ์อันดีภายในองค์การ กองสื่อสารพัฒนาโครงการ รับผิดชอบ การสื่อสารการพัฒนาโครงการก่อสร้างแหล่งผลิต และระบบส่งไฟฟ้าของกฟผ.เพื่อสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และยอมรับสนับสนุนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อการพัฒนาโครงการ รวมทั้งติดตาม วิเคราะห์ ปรับแผนให้เหมาะสมสอดคล้องกับแผนพัฒนาไฟฟ้า กองประสานสื่อสารระบบผลิตและส่งไฟฟ้า รับผิดชอบดำเนินการการสื่อสาร ภารกิจและการดำเนินงานของสายงานผลิตไฟฟ้า เชื้อเพลิง และระบบส่งไฟฟ้า ทั้งภายในและภายนอกองค์กร รวมทั้งติดตาม วิเคราะห์ ปรับแผนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ กองผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ รับผิดชอบดำเนินงานผลิตสื่อโสตทัศน์ งานนิเทศศิลป์ งานถ่ายภาพ งานผลิตวีดีทัศน์ และงานเสียงตามสาย เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการสื่อสารองค์การ ตลอดจนบริหารและควบคุมการใช้สื่อโสตทัศน์ กองสารสนเทศ รับผิดชอบการจัดทำฐานข้อมูล ประมวลและวิเคราะห์ข้อมูล รวมทั้งผลิตสารสนเทศ เพื่อการสื่อสารองค์การและการประชาสัมพันธ์ บริหารจัดการ ศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร บริหารจัดการเว็บไซต์กฟผ.จัดทำเอกสารเผยแพร่ ดูแลงานด้านภาษาต่างประเทศ และบริการบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศภายในฝ่าย ทั้งส่วนกลางฝ่ายและ7กองจะทำงานประสานเป็นหนึ่งเดียว และทิศทางเดียวกัน เพื่อนำพาให้กฟผ.ก้าวไปสู่ความสำเร็จในการดำเนินงานและมีภาพลักษณ์ที่ดี
ทุกชีวิตต้องการไฟฟ้าเพื่อ
โดยการสื่อสารให้ข้อมูลผ่านสื่อต่างๆ
จะได้ไม่กลัว
ทั้งภายในและภายนอก เพื่อตอบสนองนโยบายของผู้ว่าการ ที่ต้องการให้กฟผ.เป็นที่ยอมรับในสังคม ด้วยการสร้างสรรค์สื่อโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่กฟผ.รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่สังคมและสิ่งแวดล้อม นโยบายในการสร้างความเข้าใจกับชุมชน ในการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าใหม่ ด้วยการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ในเชิงรุก เปิดโอกาสให้ ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อสร้างความเข้าใจและยอมรับ ในการก่อสร้างโครงการใหม่ๆของกฟผ.และนโยบายการส่งเสริมด้านการอนุรักษ์พลังงาน การพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนต้นแบบ และการสนับสนุนการพัฒนาโรงไฟฟ้าชุมชน วันนี้โลกแห่งการสื่อสาร ไร้พรมแดนและไร้ขีดจำกัด ผู้ที่สามารถนำพาข้อมูลข่าวสารไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างความเข้าใจและทัศนคติที่ดี ซึ่งจะมีผลต่อการดำเนินงานของหน่วยงานนั้นๆได้ ถือเป็นผลสำเร็จสูงสุด ฝ่ายสื่อสารองค์การกฟผ.มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ สร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันจากภายในสู่ภายนอก เพื่อให้กฟผ.เป็นที่ยอมรับ ชื่นชม สมกับความตั้งใจที่ว่ากฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย ตลอดไป